สายสตั๊ดแบบนี้เท่นะ
ดูนี่น่าดู
มันเดี๋ยวไปนี่ไปซื้อสีเหลืองราคาเลยเดี๋ยวก็เจิดแล้ว
นะ เฮ้ยได้อยู่นะ
เออ
เฮ้ยสีกระป๋องไม่กี่บาทเอง
คนนั้น
กับแหลบสีอะไรอ่ะ อุ้ยเล่นทีมไหนอ่ะ
แรกก็จะมาเล่นนี่แหละ
อ๋อทีมรอง
เนี่ยสปอนเซอร์สักขวดไหมน้ำเปล่าวะเอาไหม เด็กสักคนเนี่ย
โอ้ เหนื่อยที่เป่งเลย เดือนกว่าไม่ได้เล่นเลย
โอ้โหผมก็เดือนเหมือนกัน
เดือนกว่าไม่ได้เล่น
นี่เป็นล้มมา
ขอดูบุหรี่ก่อนได้ปะ
เมื่อล้มอยู่ที่เนี่ยแหละแล้วแผลมันไม่หายผมไปเกามันไม่ไปมันลามว่ะ
ไม่ต้องร้องไห้นะ
นี่เลยต้องปล่อยมันอ่ะ ไม่เป็นเบาหวานก็ไม่ได้เป็นนะเว้ยถ้าเป็นที่อื่นไม่เป็นไง
หาหมอยัง
มันเป็นอยู่จุดเดียว
หาหมอยาทาคือมันแพ้ยา
คิดว่าแพ้ฮะใช่ เราจะติดเชื้อจากที่นี่แหละ แล้วเป็นไง ที่แล้วมาป่ะ
โอ้ยไม่ได้มายาวเลยอ่ะ
เอาเหรอ จริงเหรอ เอาเรื่องจริง
ที่หน้าว่างไหม ไม่มีคนมา แต่ไปหมดเลย ไม่เดี๋ยวอาทิตย์หน้าว่างไหมครับ
ผมดูที่นี่ ดูกลางสัปดาห์หมด ผมว่าถ้าไม่มีอะไรผมก็มาแล้วแหละ ยังไม่รู้เลยที่หน้า
ไปพะเยาไปกันหมดเลย
คนเดียว
ถ้าเข้าจอเดี๋ยวดูก่อนเข้ามา
ก็คงต้องเป็นแบบ
ผมไม่ไปทำงานมีรอบดึกรอบทำงานกะไหมวะ ตกลงทำงานอะไรเนี่ย ไปรับจ็อบไซไลน์เหรอ
ดูเซิร์ฟเวอร์
เซิร์ฟเวอร์ของทูเหรอเกี่ยวระบบในอินเทอร์เน็ตเหรอเซิร์ฟเวอร์ทั้งหมดเลย
พวก
อ๋อ ทำบัญชีดิ
ก็ดู รัน
ไกลมากเลยต้องทำเป็นแบบ
เขาจะมีทีม request ของพวกส่งมาให้เราเลย
แล้วเอกสารในเว็บตรงไหนอะ
เราเป็น
ไกล
รัน
ได้
ผ่านระบบ
เพราะว่าพี่แจง
แล้วก็ดูพวก
แต่พวกเขา service เคาน์เตอร์ service เหรอ
พี่แจงเอา
เซิร์ฟเวอร์ลูกค้าเป็นร้อยๆ
คน
อ๋อหมายความว่า
รับ
database ของลูกค้านี่ไม่เหมือนกันแยกเป็นเขตใครเขตมัน
แล้วก็ลิงก์อะไรกัน
แค่ผมอยากให้พี่แจงมาเล่นด้วย
ส่วนใหญ่ backup ไว้
ไม่
ให้ระบบมันคือระบบมันดีอยู่แล้ว
เก็บเทป ลงดิส
อ๋อ
แล้วทีมันจะทำ
เพราะพี่แจงกับตัวจะทำไม่
เพราะว่ามันจะใส่
เออ
ก็จะมารัน
ตามจริง
ฝ่ายยอดทั้งหมดอะไรในเนี้ย ว่าวันนี้
อ๋อไป clearing เหรอ
น่าจะเป็น แล้วก็ส่งไปให้ print shop เพื่อปริ้นใบเสร็จ ตามมา
อ๋อ แยกกัน พวกนี้มันจะ น่าจะมีผลกับเรื่องได้มั้งเรื่องไฟอ่ะ POU อ่ะ
ว่าถ้าเป็น ที่
เพราะระบบถ้าจริงๆถ้าระบบใช้จริงๆมันต้องแยก ถ้าใช้กลางวันเยอะโหลดมากเกินมันจะเสียค่าไฟเยอะ
ก็รู้กลับมาน่าจะกลับมาแล้วมั้งหน้า
เลยแยก กะมั้ง
ก็กลับบ้าน
ก็มีเราก็มีเจมี
ผมว่าน่าจะมา
แต่เจม VS มันมีแค่เป็นตัว backup ของ
ช่วย
มัน VS น่าจะเป็นแบบ
ปีหนึ่งก็จ่ายค่าไฟประมาณล้าน
เป็นล้าน ล้าน
ไซส์อะ
ต่อไซส์เหรอ
ไซส์ มีมันมีที่แบบไซส์ อย่างที่นี่ล่มแล้วที่นู่นต้องใช้ได้
อ๋อ หมายความว่ามีเบรก โอ้ยอยู่ใกล้กันเหรออยู่ใกล้กับรองเหรอ
ใช้อยู่
และรองอยู่ที่ไหนเมืองทองเหรอ ใกล้ๆกันดีกว่า
เรามาจากเซ็นทรัล รู้จัก ไอ้ทางตัดใหม่ เลยไอ้ทางด่วนตัดใหม่ ด้านซ้ายเลย ใช่ใช่ครับ อะไรวะ ติดไหม ชื่ออะไรนะ ชื่อหนึ่งไหมครับ
เล่นกันอยู่แล้ว เดี๋ยวก็มีเรื่องไม่
ไม่ ครั้งที่แล้วอ่ะผมว่าโอเค เพราะว่า ที่เราส่งไปแบบ ความ บ้าน ตัวนี้
วันนี้เตะบอลนะ
บอกตอนเช้าตอนเที่ยงกินข้าวมา
ไม่พวกนี้มัน เขาเรียกอะไรอะเครื่องจักรต้องเดินด้วยแอลกอฮอล์หลอด
อ่าใช่ เวลาจะเล่นนี่ต้องแบบมาก่อนแล้วแหละ
แล้วเดี๋ยวมียาอะไรนะมีบุหรี่เนี่ยเป็นน้ำมันหล่อลื่น
ถ้าสบายอะไรครับเนี่ย ยอด
แอลกอฮอล์เป็นเชื้อเพลิง
มา
เออ ไม่รู้ว่าไอเดียเป็นกองหลังว่าจะขึ้นมายิงไง
พักผ่อนอย่างน้อย3-4 แมตช์ ในรองเนี่ยจะพักไม่ให้พัก
มึงไม่เห็นเกมเมื่อกี้เหรอวิ่งไม่ขึ้น ตายห่าแล้ว มึงเห็นกูเล่นแบ็คเป็นที่ไหนไม่มีแรงเล่น
นึกว่าเมื่อวานจะเอานอริชให้ได้กันแล้ว แหมแม่ง
นึกว่าจะเอาเอเวอร์ตันไม่ได้กันแล้วเหรอ
เขียวตั้งแต่ลูกโทษแล้ว
ดูทีมเก่งมันชนะกันวันนี้
สเปอร์นะ
เออ
สเปอร์นะ
แพ้
เมื่อคืนแคนนอริสเต็งดา
ตั้งไม่อยู่
โอ้โหวันนี้
เอาถ้ามันยิงเข้าก็จบแล้วนะเนี่ย
ไม่ได้ดู
ไม่ใช่เหรอ
จังหวะหลุดเดียวใช่ไหมเดียวก็ยิงเข้าลูกนั้นจบแล้วอ่ะ
จังหวะหลุดเดียวใช่ไหม
สีขาวยิงไปแล้วไม่เหรอ
ครับ เวลายิงแล้ว
สีขาวยิงไปลูกนึงแล้ว
ทำไมเราไม่มี
ให้ลูกออกก่อนเดี๋ยวถ่าย
เอาเลยเพื่อน ยัง ออกแล้ว
โอ้ยมึงทีมไหนเนี่ยปีนี้
ทีมไหนไปเลย
ให้กูเถอะที่หน้ากูไม่มีคน
นี่ไงเบนาโด
โอ้ยมันไม่ยอมมากูซื้อมันหลายรอบแล้ว
ได้เยอะ เบียร์สามป๋อง
เบียร์สามป๋องต่อนัดอ่ะ
เล่นตัวขาย
ให้วันนั้นเดี๋ยวแมตช์หน้าถ่ายให้เชื่อ
แล้วได้เบียร์สามป๋องบ่อยนะเว้ย
เบียร์สามป๋องมา
แล้วได้เบียร์สามป๋อง
หรือที่แปด แปดนะ
2-0แล้ว
ที่แปดน้ำแดง
แข่งเลย
พี่ก๊อฟเอาไปเลยแต้มหนึ่ง ยิงเยอะ แล้วโดนผมไป6 เม็ดเหรอพี่
ไม่บอกกูก่อน วันแรกจะได้ปล่อยให้เขาสักลูก ทีมอื่นไม่เคยเล่นกับเขาเว้ย
เบียร์ดีกว่าครับ
โอ้โห ไปก่อน ไว้ไหน
เฮ้ย
เข้าแล้วครับ